ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการดำเนินงานโครงการตามนโยบายการศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567
การดำเนินงานเพื่อมอบนโยบายสู่ห้องเรียน
ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านสารภีตั้งอยู่บ้านเลขที่ 173 หมู่ 5 ตำบลสะแกซำ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนทั้งหมดจำนวน 80 คน ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน
ข้อมูลประเด็นนิเทศเตรียมความพร้อมวันเปิดเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567
โรงเรียนบ้านสารภีมีการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และการน้อมนำพระบรมราชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติเป็นแนวทางสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมความรู้และความสามารถเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดจนมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และพร้อมเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต โรงเรียนบ้านสารภีได้พัฒนาการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย และมุ่งเน้นการเรียนรู้เชิงรุกที่เกี่ยวข้องกับสังคมปัจจุบัน และใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เพื่อตอบโจทย์การศึกษาในยุคดิจิทัล และเสริมสร้างความรักชาติศาสน์กษัตริย์ให้แก่เยาวชนไทย โรงเรียนบ้านสารภีมีการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยมุ่งเน้น Active Learning ที่ช่วยพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนให้โอกาสในการเรียนรู้ตามความถนัด และปลูกฝังจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างมีความสุขและเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านสารภีได้ส่งเสริมการอ่านเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยต้องสร้างนิสัยรักการอ่านตั้งแต่เด็กพร้อมพัฒนาทักษะการอ่านให้ลึกซึ้งและมีวิจารณญาณตามแนวทางพิซซ่าเพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองและสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โรงเรียนบ้านสารภีได้ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนมุ่งเน้นให้เกิดจิตอาสาความเป็นผู้นำและการมีส่วนร่วมในวิถีประชาธิปไตยผ่านกิจกรรมที่หลากหลายเช่นลูกเสือสภานักเรียนและโครงการจิตอาสาซึ่งช่วยพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่ดีและพร้อมรับผิดชอบต่อสังคม โรงเรียนบ้านสารภีได้จัดการศึกษาแบบเรียนรวมพัฒนาทั้งครูผู้เรียนและเครือข่ายความร่วมมือเพื่อให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษได้รับการศึกษาที่เหมาะสมมีโอกาสเรียนรู้ร่วมกับเด็กทั่วไปและได้รับการสนับสนุนจากทีมสหวิชาชีพในการพัฒนาทักษะชีวิตและการเรียนรู้
โรงเรียนบ้านสารภีมีการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษาต้องครอบคลุมทั้งโครงสร้างพื้นฐานระบบเฝ้าระวังและมาตรการป้องกันความเสี่ยงโดยโรงเรียนต้องร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อให้เป็นสถานที่ปลอดภัยเอื้อต่อการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนและบุคลากรจากภัยต่างๆ เช่นยาเสพติดและความรุนแรง
โรงเรียนบ้านสารภีได้เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษามุ่งเน้นการช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยงไม่ให้หลุดจากระบบการศึกษา และให้เด็กพิการและเด็กด้อยโอกาสได้รับการศึกษาและการฝึกอาชีพที่เหมาะสมผ่านความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสเรียนรู้อย่างเท่าเทียม และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านสารภีได้พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษามุ่งเน้นการยกระดับความสามารถของผู้บริหารและครูให้มีทักษะด้านการบริหารภาษาเทคโนโลยี และการสอนเชิงรุกเพื่อให้สามารถจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และเตรียมผู้เรียนให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ โรงเรียนบ้านสารภีได้จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญาสนับสนุนผู้มีความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ และผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของสถานศึกษาให้สามารถแข่งขันในเวทีต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โรงเรียนบ้านสารภีได้บริหารจัดการนโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพมุ่งเน้นการสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา การดูแลโภชนาการของนักเรียนผ่านโครงการอาหารกลางวันและนมโรงเรียน โดยมีเป้าหมายให้นักเรียนได้รับโภชนาการที่เหมาะสม และเติบโตตามเกณฑ์สุขภาพ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านสารภีได้ดำเนินงานตามภารกิจของสถานศึกษาครอบคลุมการบริหารทั่วไป บุคลากร วิชาการการเงิน และความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก โดยมีเป้าหมาย เพื่อให้สถานศึกษามีการจัดการที่มีคุณภาพส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน และพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อมูลประเด็นนิเทศตามโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 สถานศึกษาได้ออกแบบการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถในการเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนปีการศึกษา 2567 สถานศึกษาได้ส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนให้เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนปีการศึกษา 2567 ผู้เรียนที่ได้รับรางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนปีการศึกษา 2567
การประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา การดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา การดำเนินงานตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช 2561 สถานศึกษามีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา สถานศึกษามีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สถานศึกษามีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา สถานศึกษามีการติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สถานศึกษาจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง และจัดส่งให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด สถานศึกษามีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง
การดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับปฐมวัย
โรงเรียนบ้านสารภีมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยทั้ง 4 ด้านได้แก่ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์และจิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เน้นการบริหารจัดการที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ โดยมีลักษณะดังนี้ มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลพัฒนาบุคลากรในการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยโดยเน้นการเล่นและประสบการณ์จริง การดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านสารภีส่งเสริมให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นตามหลักสูตร โดยพัฒนาความรู้ทักษะและสมรรถนะให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางการศึกษามุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และทักษะชีวิตส่งเสริมการบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และจัดการเรียนการสอนที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง นวัตกรรมแบบอย่างที่ดี นวัตกรรมระดับปฐมวัยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะพื้นฐานผ่านกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยโดยใช้นวัตกรรมดังนี้การเรียนรู้ผ่านการเล่นสื่อการสอนแบบโต้ตอบและห้องเรียนธรรมชาตินวัตกรรมระดับประถมศึกษามุ่งเน้นการพัฒนาทักษะที่สูงขึ้น โดยใช้แนวทางที่ช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นการสอนแบบโครงงานการเรียนรู้แบบร่วมมือ แบบอย่างที่ดีในการจัดการเรียนการสอนใช้กิจกรรมและสื่อการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำจริงจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนให้กับนักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้บูรณาการการสอนคุณธรรมในหลักสูตรเช่นการจัดกิจกรรมจิตอาสา โรงเรียนบ้านสารภีขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ